明日を照らすよ Sunshine 窓から差し込む扉開いて yeah, yeah.
สวัสดีครับพบกับ SunAllGamer ดูกับการ cast MineCraft นะฮะกับด่านที่สร้างกันเองนะฮะ โดยชื่อด่านมีชื่อว่า Free Running on the Life from Death โอเคนะฮะกับสองแขกรับเชิญที่มาจะมาวิ่งกับเรานะ คุณเก่งและคุณโอปอฮะขอเสียงหนะครับทั้งคู่
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
โอเคนะฮะงั้นเรามาประจำที่กันเลยจ้ะ Player one Player two Player three โอเคนะ No ถอยไป <laughs> โอเค เลือกเบะก่อน
เริ่ม
เบะ โอเค จะอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ดูสัญญาณไฟด้านบนนะ
หาติดสปีดครับ
ดูสัญญาณไฟด้านบน ไปแล้ว
เฮ้ย
ห้ามโกงเดินบนกระจก อุ่นอุ่นอุ่น วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
คุณลืม ไปหรือเปล่า
กดกด เอาไปปะ เอาไป
เฮ้ยผ่านด้วย
อุ้ย อุ้ยโกงอีกแล้วว่ะ
No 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 ติด
โอ้
เราเราตายครับ
โอเค checkpoint โอเค
ติดกระซัน
ไปแล้ว ไปแล้วติดไปแล้ว ยี่ checkpoint อะไรเนี่ยยังไม่มาเช็คไม่ได้ปิดเลย โอ้ no เขาบังกด โอ้ทำไมมันมืดจังวะเนี่ย no วน เอ้ยถูกด้วย
เฮ้ยถึงนั่นแล้วเหรอ
เอ้ยเอ้ย
เย้ ถึงแล้ว
เออ
รถไฟ
ถึงแล้ว
รถไฟ ไปแล้วไปแล้วไอ้
เฮ้ยไม่ถึงอ่ะ
No
ไอ้เบ no เบ เบ เบเร็ว เบ
ทำไมหรอเบะทำไม
เบเร็ว
เบะทำไมหรอ เฮ้ยเบะทำไมอ่ะ
เร็วเบ เบเบเบเร็ว เร็ว
ไปต่อแล้ว
เฮ้ยเบเบ
เบะมาทำไมเบะมาทำไม
เบ เบ
ไปแล้ว เออไอเบ ไอเบ No
ไปเร็วไปเร็ว checkpoint โอเค เรือเรือเอาที่มันละลาง
อาเบเยอะอาเบ
ไปเร็วไปเร็วอูน
เฮ้ยเบเกียน่ะ
ที่หนึ่งวู้วู้
อาเบเกีย
วู้
ไอ้เบ
ที่หนึ่ง ตื้อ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 
No
ที่หนึ่งโอ้ยตกหนึ่งที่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 หนึ่ง
No no go no go
ที่หนึ่ง ที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่ง
ขอบคุณนะ เย้
อ้าว
เย้
โอ้ชนะเอาดู ดู
Goodbye. Game.
สปาร์ตาคิก
Yeah.
ฟุลโดดฟุลโดด
เอาดิมัน
โอ้ไม่ อย่าอย่า
No วิ่ง วิ่งไม่ได้
โอเคนะ ใครอยากลอง
กลับกลับ
ลองเล่นฮะก็สามารถติดต่อมาได้นะฮะอ่าเรามาดูทั้งหมดกันสร้าง สร้างด้วยฝีมือนะไม่ใช้ ไม่ใช้ World Edit โอเค สร้างเงินทรหดมากครับโอเค ก็ ขอจบแค่นี้นะ บ๊ายบาย
เออสปอนเซอร์
โอ้ยเกียนเกียน
ไปดิไปดิ
ไปดิไปดิ
ป้องกัน
มาเร็ว
จิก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  เออ